ผ่าดาดสองเถื่อละผ่าผ่ามันลงหันได้
บ่หอนบ่
โดยก็เลยสิย้ายหนี สองเถื่อแล้วผ่าลงหันนะ
โอ้อันตรายเด้เนาะไฟกระแสไฟฟ้านี่บ่
เอาใส่ดอกไผ่กับเรือมันแตกหมดสองเถื่อแล้ว
ไฟฟ้าแตกเนาะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อแม่พี่น้องกันเบิดสุขู่สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าช่องบ่าวเชียงน้อยคือเก่าพี่น้อง อ่ามื้อนี้พี่น้องนะบ่าวเชียงอ่ะเดินทางมาบ้านอ่าดงนาคำเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีทางอ่าผู้ใหญ่เพิ่นได้พี่น้องเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะอ่าเพิ่นได้คอมเมนต์มาบอกว่า อ่ามีเคสหนึ่งอ่ะอยู่ในบ้านดงนาคำนี่แหละก็คือซึ่งอ่า เราอยู่ร่วมกันกับลูก คนหนึ่งนะพี่น้อง อ่าก็คือเป็นเคสของบ่าวเตียงทอง Channel เฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ กับมื้อนี้กับบ่าวเชียงกับผ่านมาเนี่ยสิได้เข้าไปอัปเดตแล้วก็ถามไทยความเป็นอยู่ ของเราเนี่ยพี่น้องเนาะอ่าซึ่งอาจจะเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็คืออ่าบ่าวเตียงทองเฮาเนี่ยได้ ถ่ายทำไปนะ การช่วยเหลือก็สิเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับมื้อนี้กับบ่าวเชียงก็สิเข้าไป อ่าอัปเดตอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอยู่ของเราเนี่ยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งและติดตามได้ครับส้มน้ำกันเลยพี่น้องเนาะเราสิอยู่บ้านเฮือนซานหรือบ่พี่น้องอ่าพอเสียงกับบ่ได้นัดหมายเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กับบ้าน อ่าเฮือนหลังนี้เนี่ยพี่น้องก็สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะ อ่าพอดีเพิ่นก็อยู่บ้านเฮือนซานพอดีเนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นน่ะจักที่มาที่ไปเพิ่นจักเป็นจังไดเนาะอ่าเฮ้ยสบายดี
สบายดี
อืมอาล่ะสบายดีลูก อืม เจ้าชื่อหยังเนาะ
ชื่อสมใจ
สมใจเนาะอายุจักปีแล้ว
โดย สหกปี
สิบหกปีเนาะ
โดย
โดยอันบักหลานี่ลูกจะบ่นี่ฮะ
โดย
จักปีแล้วนี่ฮะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีเนาะ จัก อ่าชื่อหยัง
ชื่อเป๊ะ
ชื่อหยังนะ
เป๊ะ
เป๊ะ
โดย
โอ้ชื่อชื่อเป๊ะเนาะเอาเป๊ะเชะแล้วเนาะ
เพิ่นเป๊ะค่ะเพิ่นเป๊ะแล้วก็ได้สตังค์ชื่อเป๊ะ
อ๋อ ขาเราเป็นหยังอะนะ
พิการพิการขาเบื้องหนึ่ง
เอาวางสั้นเนาะ
เด้เด้เด้
อ๋อเป๊ะก็เลยตั้งชื่อนั่นเนาะ
โดย
เราเป็นมาแต่เกิดบ่
เป็นมาแต่เกิด
อื
พิการขาเบื้องหนึ่ง
ม โดยโดยแต่ว่าย่างนั่นได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
อืมโดยโดยโดย อ่าโอเคเนาะจ้ะเนาะเอาเดี๋ยวเอาขนมให้พวกดาแกะกินอยู่เด้อพวกนี้กับผ่านมากับเบมาถามอัปเดตเบิ่งเนาะ เอาเอาได้เอา
นบนบเนี่ย
อ่าโอเค
อะไรกันเงา
อ่ะ
อะไรกันเงาเนาะอะไรก็อยากกินขนม
อืมอ่ะ อืมอยากกินขนมมาแกะกินได้รถ
ให้ก็ดู
แกะกินได้รถอ่ะ
แกหายกินบ่
อื ม เราได้เข้าโรงเรียนหยังอยู่บ่เอ่ย
บ่ได้เข้าได้ เฮาบ่มีเงินเพียงพอเฮาบ่มีรถไปส่ง บ่มีเงินก็เลยบ่ได้เข้า
ไกลบ่เข้าไปโรงเรียนอยู่บ้านนะ
บรรทัดไหม
เข้าบ้านท่านเฮานี่เนาะ
โดย
โดยโดย อืมยังบ่ได้เข้าโรงเรียนเลยเนาะ
โดยบ่ได้เข้า
โอ้ เจ็ดปีพูดตามเจ็ดปีต้องเข้าโรงเรียนหยังเนาะ
โดย โดย
บ่มีทุนบ่หรือว่าแบบใดจังบ่อยากเข้า
บ่ได้เฮาบ่มีเงินนี่แหละเฮาหาเช้ากินค่ำ
โดยโดย
หาก็พอแต่ซื้อข้าวซื้อน้ำลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อบ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน
อืมโดยอ่ะลืมเนาะลืมถาม เจ้าบ่ได้มีผัวบ่
บ่
เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย
แม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ
โดย
อ๋อ ตอนนี้น่ะอยู่นำกันกับลูกแค่สองคนบ่อยู่นี่นะเจ้าน่ะ
โดย
อืม โทษเด้ออันเจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี่ได้บ่
เฮาเกิดอยู่พี่แต่น้อยๆพู้น
เป็นคนในบ้านดงนาคำนี่บ่
อยู่นี่โลดนะโดย
เป็นคนคนบ้านดงนาคำเลยเนาะ
โดย
อ่าเป็นพ่อแม่ก็อยู่คนบ้านนี่เลย
โดย
ได้จักปีแล้วกับผัว
ห้าปีเลย
โอ้ห้าปีแล้ว
โดย
หรือว่านานเติบเนาะ
โดย
อืมตอนนี้เจ้าเฮ็ดอาชีพหยังตอนนี้เจ้าอยู่กับลูกเจ้านี่
เผาถ่านนี่แหละรับจ้างเพิ่นสอบห้าพันพื้นน่ะเพิ่นซื้อเพิ่นเอง
เผาถ่าน
โดย
อืมก็เป็น เผาถ่านนี่คือเป็นอาชีพเลยวะ
รับจ้างโดยรับจ้างเพิ่น เพิ่นไล่ให้สอบห้าพัน
อ๋อเจ้าเฮ็ดนั่นบ่
โดยพื้นเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นให้เฮ็ดแล้วเพิ่นไล่ให้สอบห้าพัน
อืม ไปคอดเอาบ่เจ้าคอดเอาบ่
ขวดนั่นแหละ เตาถ่านอบเลย
ตาอบแบบนี้บ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย อืม
พื้นเพิ่นซื้อเจ้าของสวนนี่แหละซื้อแล้วเฮาก็เป็นผู้เฮ็ดไล่สอบห้าพัน
อ๋อคือไม้นี่เพิ่นซื้อมาเนาะแต่เจ้านั่นเป็นคน
โดย
อ่าต่อไปก็เผาเนาะ
โดย
เผาแล้วก็คอด
เพิ่นไล่สอบห้าพัน
อืม ได้สอบมาพันจ้างแล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดซุมื้อบ่นี่ฮะ
เฮ็ดคู่มื้อหั้นแหละจนพื้นหมดพู้นละ พื้นยังหลายอยู่
อื ม
เฮ็ดคู่มื้อหั้นแหละเฮาก็เอาใส่กินนำมันนี่แหละ บ่ได้เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน
เป็นปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้มีบ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ซะ
ปลูกมะเขือปลูกผักพอได้กินนี่แหละ
พอพอได้อยู่ได้กินเนาะบ่ได้เฮ็ดขายนำบ่
โดย บ่ ปลูกบ่ได้มันเล็กน้ำหน่อยพอได้เด็ดได้แห้งแหละ
อืม บ่ได้กินในครอบครัวเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้น่ะ
กินข้าวต้ม
กินข้าวต้ม
<laughs> โดย
อืมข้าวต้มแบบแรกน่ะ
ข้าวต้มอันนั้นเพิ่นผากมา
ข้าวต้มมัดเฮานี่บ่
โดยข้าวต้มใหญ่หั่นเด้
อ๋อ
ลุงเพิ่นออกมาพร้อมหันเด้เพิ่นว่ามาให้
โดยโดยโดย
เพิ่นนานใหญ่เพิ่น ขาการ
เป๊ะเนาะ
โดย
<laughs>
คือว่าหั่นล่ะเฮียนเฮาบ่มีเงิน เรียน
ว่าไฟวัยประมาณหก
หาก็พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกิน
วัยหกเจ็ดปีนี่กำลังอยากเรียนเนาะ
หนึ่งมากับโรงเรียนมันก็ไกลเฮาก็บ่มีรถมีรางไปส่ง
เข้าไปในบ้านไกลเนาะ
โดยบรรทัดเห็นเด้
อืม อาแกะกินแล้วขนม กินวะคันบ่กินนะ
เพิ่นอิ่มข้าวต้มแล้วนี่
คันบ่กินนะว่าเอาเมื่อได้
อิ่มข้าวต้มแล้วเนี่ยกินพวกแม่
กินข้าวต้ม อืมพ่อเพิ่นน่ะเป็นคนบ้านนี่เลยวะ
เป็นเป็นคนทางใต้อยู่ ทางอัตตปือ
เป็นคนนันตะปือเนาะ
โดย
อืม เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาหาเด้อว่าเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่น หนีป้าแล้วเพิ่น
เลิกเลยก็ ก็คือขาดการติดต่อจบเลย
โดย
อืม
อยู่ดีๆนะ
นี่เฮือนเจ้าแท้ๆเนาะอันนี้เนาะ มองอยู่นี่
เพื่อนตะกี้พู้นแหละเพื่อนมูลเพื่อนมั่งแหละนี่ตะกี้แต่ก่อนพู้นแหละนี่นะ
หนังน้อยๆนี่
โดย
จักปีแล้วนี่
อู้แต่พ่อแต่แม่เขาอยู่ตะกี้พู้นแหละเนี่ย
ตอนนี้พ่อแม่ยังอยู่บ่
แม่เสียยังแต่พ่อ
อ๋อพ่อได้พ่ออยู่ใช้สัตว์ตอนนี้นะ
พ่อไปเยี่ยมเอื้อยอยู่หมอ
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ร่วมกันนี่บ่
เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นเอาเมียบ้านโคก
โคกได้นะ
บ้านโคกใหญ่นี่เด้ บ้านโคกว่าเตียงอยู่นี่แหละบ้านโคกอันนี้นะ
มันโคกมันโคกใหญ่นี่บ่เอามันโคกใหญ่ก็เป็นบ้านของบ่เสียงอีกตัว
โดย โดย ก็บ้านนั่นแหละเพิ่นเอานะ
อ๋อบ้านเดียวกันบัดนี้เนาะแล้วชื่อหยังน่ะ
โดย ชื่อรวม
ชื่อรวมบ่
โดย ก็ฮู้อยู่ว่า
บ่ค่อยฮู้ว่ะ
ชื่อรวม
อืมเดี๋ยวเรามาจังเราก็มาบ่
เพิ่นนอนพุ่นได้เพิ่นบ่ได้มาได้
นอนค้างคืนบ่
โดย
เอาไปเบิ่ง
พุ่นแหละเบิ่งทอเพิ่นมาพุ่นแหละ
เบิ่งคนป่วยบ่
โดย
อ๋อ
ของของเพิ่นปาดออกได้ เพิ่นเจาะลูกออก เพิ่นก็เลยอยู่เผาบ่มีผู้อยู่
อ๋อโดยโดยโดยเอาเอาเนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาคันมามาก็เห็นหน้าก็อาจจะฮู้อยู่ดอกเนาะ
โดย
แต่ว่าเราน่ะจะบ่ฮู้ซุมเฮาหรอก
รูปเพิ่นก็มีอยู่ในรถนะรูปเพิ่นนะ
เออ โดยโดยโดย
ลูกเพิ่นก็ชื่อนวลลูกเพิ่นน่ะ
อืม
ชื่อสีชื่อคำลูกเพิ่นน่ะ
อ่าเนาะเอาไปมาเป็นคนบ้านใกล้เคียงกันเองเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
ก็ยังก็โอเคได้ใช่บัดนี้พอดีผ่านมาก็แวะเข้ามาถามไทยพอดีเนาะ อื
โดย
ม เป็นข้าวเป็นหยังเองหาซื้อเอาบ่
ซื้อข้าวโลกิน
ข้าวโลกินเนาะ
โดย
เป็นให้หน้าตะกร้าบ่ได้มีวะ
บ่มี
มีแต่รับจ้างควัดคานนี่หาซื้อข้าวโลกินเนาะ
อยู่แบบนี้แหละ รับข้าวนี่ โดย
โอ้ ใน ในบ้านนี่โลเท่าไหร่ข้าว
โลหนึ่งหกพัน
โลหกพันกีบบ่
นี่แหละเขาซื้ออยู่ในตลาดละแขวนนี่
อ๋อซ้ำกันกับอยู่บ้านเนาะซะ
โดย
อยู่บ้านก็หกหกพันกีบเพื่อน
หกพัน
อืมข้าวอ่าข้าวเหนียวเฮาเนี่ยเนาะ อืมเอาบ่เตียงแล้วเข้ามานั่นนานเติบหรอบ่
ช่องเถื่ออะไรเพิ่นมาหาน่ะ
ได้ประมาณจักเกือบเดือนนะบ่
ฮอดแล้ว
อืมพอดีมื้อนี้ก็ ผ่านมาเส้นนี้แล้วอ่าโทรมาหาก็เลย
โดย
เข้าไปแวะถามไทยเบิ่งแน่แล้วว่ะก็พอดีก็สิเข้ามาอัปเดต ถ่ายแล้วก็ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำกันเลย
โดย
<laughs> หาอยู่หากินนี่ได้ซะ
หาอยู่ก็มีก็ซื้อบ่มีก็บ่ได้ซื้อ บ่มีปัญหา
ในป่าในดงนี่บ่ได้มีพวก
มี
ตาวพวกหยังบ่พวกบายพวกหยังบ่ได้มีบ่ในบ้านนี่
บ่มีในยามแล้งแบบนี้นะ
บ่มีบ่
ยามฝนก็พอได้อยู่หน่อไม้
อันไข่มดแดงเนี่ยบ่ได้มีบ่เพิ่นสิมีแท้ในป่าในหยัง
ยามนี้ยังบ่มีไข่ ฝนตกห้ามบ่มีไข่ได้
ว่า บ่มีบ่
คันในอยู่ในทงในนาน่ะมีแล้วยามบ่มีอยู่ในดงในป่าน่ะ
อืม
มีไข่ไข่รีบได้ ไข่ปลาย
มันยังบ่ทันได้อันเป็นไข่ใหญ่เนาะ
ยังบ่ทัน โดย
มันเป็นไข่ดิบไข่หยังอยู่
พุ่นแหละฝนตกห่ำเป็นแห้งๆพุ่นน่ะเออพอได้ได้
โดยโดย ถ้าเป็นไปได้นี่เอื้อยอยากให้เราไปเรียนอยู่บ่นี่
ให้ไปอยู่
แต่ว่าทุนการศึกษาบ่มีเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นก็จะไปอยู่ว่าแม่บ่มีเงิน
อันบักหลานี่บ่
โดย
ถามเจ้าน่ะเนาะ อืมมันแพงอยู่บ่ข้าวบ่ ค่าเทอมค่าหยัง
ผากเด็กก็แพงอยู่ดอก ทั้งอยู่ทั้งกินก็ห่วยหมดหลายเติบอยู่แล้วผมหมดเดือน
เป็นเดือนบ่เขาเจ้าอัน
ได้เป็นเดือนได้บ่อนเขาผากเด็กนะเป็นเดือนได้
ค่าเทอมน่ะ เป็นอนุบาลแล้วเนาะ
โดย
อืม
สำเนียงอนุบาลได้สำเนียงนะ
อนุบาลหนึ่งแล้วใช่ไหมเนาะ
โดย
หนึ่งหรือสองนะเนาะ
โดย
เจ็ดแปดปีเลย
เห็นเขาไปผาสำเนียงนะ
โดยโดย
มีอยู่ได้บ่อนผาอยู่เฮือนนั่นแหละ
อืมเนาะเดือนต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่จะฮู้อยู่บ่
ยังบ่ได้ถามเขาได้
อืม อยู่ในนี่ก็บ่ได้มีคนไปเรียนบ่สมองเจ้าอยู่นี่
บ่
บ่ได้อันครอบครัวนำ
มีแต่ใหญ่หมดแหละ
ใหญ่เบิดเด้
โดย
ว่าลูกได้เรียนก็ยังดีเนาะ
โดย เราก็หาพอแต่ได้กินไปลูกไปเรียนก็บ่มีเงินไปลูกก็อยากได้ซื้อขนมซื้อหยังคู่มื้อก็ เราก็บ่มีเงิน
อืมหลายอย่างเนาะ
โดย
ใจหลายอย่างนี่แนว
โดย
เออ
ตอนนี้ก็อยากให้เพิ่นเรียนอยู่เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็จมอยากเรียนอยู่ว่าไงก่อนว่าแม่ก็บ่มีเงิน
รถทางจักรยานก็บ่ได้มีบ่
<laughs> บ่มีได้ บ่มี
ปั่นจักรยานอันขี่น้ำเดินเนี่ยเนาะกว้างเนาะ
โดย
น้อย เป็นเดินเป็นหยังนี่บ่ได้แม่นของเจ้าบ่
ของลุง
ของลุง
โดยอาศัยเพิ่นอยู่ได้
อ๋ออยู่นำเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยโดยเป็นที่ของของของเจ้าน่ะบ่ได้มีเลยบ่ซะตั้งแต่ของพ่อแม่หยัง
บ่มี ของพ่อน่ะมีนะเฮา ผู้ของเพิ่นทางบ้านเพิ่นพู้นแหละของพ่อก็ได้
เราอยู่บ้านยังน่ะ
เพิ่นหลักสามสิบห้า
เป็นอ๋อคนรักษาหมดเนาะ
โดย
ว่าแล้วอยู่ไกลพุ่นเนาะอืมเพราะว่าเขาบ่อยากทำอาชีพอยู่นี่เนาะ
โดย โดย
อืมพอได้ เฮ็ดทานเฮ็ดหยังพอได้เลี้ยงครอบครัว ได้อยู่ได้กิน อืม ลมเนาะเย็นลมเย็นดี บ่ได้มีไก่กาบ่เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงบ่ไก่กาเป็ดหยัง
บ่นี่ของของเขาอันนี้ก็ได้
เป็ดไก่อันนี้บ่แตกยำๆเป็นของเขาบ่
ของแม่ใหม่
อืม ไผพื้นนี่ก็ต่อน้ำพระเจ้าบ่
เพิ่นแหละเอาข้าวให้โลดนี่นะ
ใช่ อืม
เพิ่นเอาข้าวให้ได้
โดยโดย อืมดีเนาะมีไผมีหยังใช้อยู่เนาะ
โดย
เป็นสวนผักนะบ่แม่นบ่ข้างหลังนั่นบ่
หนาว โดย
สวนของเจ้าบ่นั่นน่ะ
โดย
อ๋อปลูกหยัง
ปลูกผักอีตู่ปลูกมะเขือ
ปลูก
ปลูกมะอื้อไว้ที่ไทย
มังมังอึ
โดย
อืมเป็นหมากเป็นหยังแล้วบ่
เอาเด้เพิ่นก็เด้
อ๋อเดี๋ยวจักหน่อยจังไปเบิ่งให้เนาะ
โดย
ธรรมชาติเนาะ
โดย
เป็นวิธีแบบเรียบง่าย
ปลูกพอได้กินได้ค่ะก็ได้
อืมโดยโดย ถ้าอย่างมันมีน้ำมีหยังอยู่เนาะ
โดย
มีน้ำแล้วเฮ็ดหยังก็ง่าย ปลูกผักปลูกหยังพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ เผื่อได้ขายอีกคันมีน้ำมีใน คันเราบ่ขี้คร้านเด้ <laughs> คันขี้เกียจคันขี้เกียจขี้คร้านนี่ก็จบแล้วแหละ
โดย ก็พอได้กินนะคะ
เออบ่ได้กินแล้วแหละ เอาไปเอามาลูกนะยังสิบ่อิ่มท้องซ้ำบัดนี้
หาก็หาเพื่อลูกกูมื้ออันนี้ก็ได้
อืม อืม หาบ่ลูกนะเนาะ
โดยโอ้ยนอนซะอันนอนเลยตาย
อืม คือคอเตยแต่เชะแท้นี่ ตายเนาะเอ้ยอ่าๆอ่าบ่สำบายบ่
มีคนมาเว้าบัดนี้โอ้ยอ่ะอ่ะซะนอนนอนอ่ะอ่ะ อ่ะนอนซะ บ่เพิ่นอยากนอนเด้เพิ่นนอนบ่อิ่มแบบนี้เด้
อืมไปเก่าแล้วบ่ได้นอนเว้นบ่
บ่ มื้อนี้แล้วเพิ่นเพ้อนอนแล้ว นอนลิ้นแล้วเพ้อนอนได้บัดนี้
นอน เป็นนอนเว้นได้บัดนี้เนาะวันนี้นอนบ่เต็มอิ่มแม่นเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยโดย ให้เพิ่นนอนเนาะซะเนาะ
โดย
อ่ะโอเคเนาะซะเนาะเว้าหลายก็เดี๋ยวสิ
โดย
ยันว่าบ่กล้าเพิ่นนั่น <laughs> อ่าเดี๋ยวสิไปย่างไปชมเบิ่งสวนผักสวนหยังเนาะ
โดย
อ่ะกลับก็เด้อซะเด้อบ่ได้มีหยังแล้วมีแต่ขนมได้มาให้มื้อนี้เนาะ
โดย
ผ่านมาจิ อืม อ่ะสบายดีอ่ะ
สบายดีเอ้ย
สบายดีละ
โอ้ย
เออสบายดี อ่าแกกินเด้อขนมนะเด้อ
ไปนอน ไปนอนสบายดีไปนอน
อืมอ่านอนเด้อล่ะนอนเด้อ
ไปนอนไป
อืมอ่ะ
ไปนอนไปไปนอนไป
<laughs>
ไปนอนได้บัดนี้
อืม เวลาฝนพระมันบ่เปียกบ่
เปียกมันนั่นแหละมันก็ยังเฮ็ดเฮาเฮ็ดตูกใหม่พุ่นนะคะมันสิไปอยู่พุ่น
อ๋อเจ้าเฮ็ดตู้ใหม่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดยให้ได้กำลังมุง
กำลังเฮ็ด
เฮ็ดเอง
กำลังเฮ็ดหม่องใหม่อยู่บ่
ข้างๆบ่ได้ปุ๊ เฮ็ดยังบ่แล้วอยู่
อืมเฮ็ดเองบ่
มุงโดยเฮ็ดเอง เฮ็ดพอได้ลูกได้อยู่ได้นี่ยามพ้นแล้วมันอยู่บ่ได้มันหัว
หลังนี้น่ะหัวบ่
โดยมันหลายปีแล้วสังกะสีมันเข้าเหนียงหมดเลย
หลังคาก็ไปเบิดแล้วเนาะ
โดย แล้วเราเฮ็ดใหม่คือยามพ้นบ่มีบ่อยู่ได้
อืมบัดนี้ย้ายไปพุ่นน่ะอุปกรณ์ครบมีเบิดอยู่บ่
บ่ได้มีครบแล้วเก็บสังกะสีของที่ขาดไปนะให้ไปเบิ่งเลย
เก็บสังกะสีขาดนะบ่
โดย
อ๋อแม่นบ่หลังอันนั้นน่ะ
ลังปึงๆนั่นยังบ่แล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งนะซะเด้อ
โดย
นี่เบิ่งเบิ่งสวนอันนี้กันแป๊บนึง อืมเนาะพี่น้องก็นี่แหละ เป็นปลูก หลายอย่างอยู่ ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะบางครอบครัวก็ ที่บ่เชียงได้ไปถ่ายทำก็แทบสิบ่ได้มีแต่บ้านหลังนี้ก็ มีน้ำเนี่ยเพิ่นก็ปลูกเนี่ยพี่น้องพอได้เลี้ยงในครอบครัว มักอึพี่น้องประมาณสิบกว่าหน่วยนั่งเริ่มเป็นหมาก มักพริกมะเขือ ก็ถือว่าดีพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะได้เก็บเกี่ยวได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเผื่อได้ขายน้ำเราเบิ่งนะเราคนขยันอยู่แล้ว เราก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงลูกเราเนี่ยเพราะว่าผัวก็บ่มี อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เชียงสิย่างไป เบิ่งกระท่อมน้อยหรือว่าเฮือนที่เรากำลังสิสร้างใหม่เนี่ยพี่น้องอันนี้หลังเก่า หลังเก่าแล้วมันผุพังเมื่อใดมันฝนฝนเวลาฝนตกมันก็หลังคาซึมเปียก แล้วเราย้ายไปพุ่นเนาะ โอเคเนาะพี่น้องไปเบิ่งหม่องเพิ่นเฮ็ดใหม่ก็ เฮือนเฮือนหลังใหม่แล้ว บรรยากาศเนาะ มีแต่เสียงแบ่เสียงหยัง นวดอยู่
เฮ็ดซ้ำ เป็นนี่แหละ
อ๋อนี่บ่
โดย ส้มมันบ่มีใหม่อะไรเฮ็ดไปนี่แหละ
อ๋อ ยังไม่คือเก่าแท้นี่
มันบ่มีก็เลยเก็บไปแถวนี้แหละ
เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่นะ
โดยเฮ็ดเอง
เป็นผู้หญิงเฮ็ดเอง
โดย
โอ้ลึกแท้
เฮ็ดเฮ็ดเองนะนี่นะ
อ๋อ
เว่าความจริงนะนี่เฮ็ดเอง
ตอกตะปูตะปีนี่ก็เฮ็ดเองเลย
โดย
อ๋อเยี่ยมเลยแบบนี้
เฮ็ดเองเขาบ่มีใหม่คลอกแคลใหม่มันบ่เพียงกันนี่เด้
อืมขึ้นโค้งขึ้นยังนี่ก็เจ้าเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเอง โดย
ขึ้นสังกะสีนี่ก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง <laughs>
เฮ็ดพอให้ได้ลูกให้ลูกอยู่ได้นี่
เจ้าคือเจ้าสิย้ายออกมาพุ่นมาอยู่นี่เนาะ
โดยน่าหันพาดาดสองเถื่อล่ะพาพามันลงหันได้
มหันบ่
โดยก็เลยสิย้ายหนี สองเถื่อแล้วพาลงมาหันนะ
โอ้อันตรายได้เนาะไฟกระแสไฟฟ้านี่บ่
อ๋อใส่ดอกไผ่กับเรือมันแตกหมดสองเถื่อเลย
ไฟฟ้าแตกเนาะ
โดย สองเถื่ออะไรมันดาดนั่นนะ
อืมมานี่ก็
เขาก็เลยมาย้ายอยู่พี่นะมันจะปลอดภัย
มานี่ก็เลย ย้ายมานี่มานี่เนาะเพื่อความปลอดภัย
โดย โดย
โอ้
เฮ็ดเองเลยพอเฮ็ดเฮ็ดได้ไหม
มันเครื่องครบเบิดอยู่บ่นี่นะ
บ่ได้ครบแล้วอันนี้ก็ยังบ่พอได้ผ้ากระตาดค่ะก็ยังบ่มี
ปลากระจายกระแจกก็บ่ได้มี
บ่มี อันนี้ก็เก็บสังกะสีขาดมันยังบ่พอ
สังกะสีเก่าได้เนาะดำแท้นี่
โดย
มันก็ หัวคือเก่าแล้วนี่เนาะ
เก่านะหอบง่ายน้ำพาดาแต่หัน ว่าอยู่ไปนี่แหละค่ะ
อื ม แท้จริงกันมันก็อยู่หันก็โอเคอยู่แต่ว่าย่านไผเนาะ
โดย เพราะมันแตกสองเถื่อได้กระดานมันยังกระมุนมาได้ในหันนะ
โอ้อันตรายเด้
สองเถื่อเลย
โดยโดย
ปีละเถื่อนะ ปีละเถื่อ
อืม
ก็ในหันก็พออยู่อยู่แต่ว่าเขาหลีกอันนี้หันแหละยามพ้นยามยังแหละก็หุบหอบได้
โดยโดย
มาเฮ็ดอันนี้แค่นี้ ทำนี่แล้วยังบ่มี
ยัง
นั่นน่ะอยู่เนี่ย
ยังอ่ามันยัง บ่ได้มีอย่างเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยสังกะสีนี่ก็สิหัวอยู่สังกะสีนี่
โยมันก็สั่งสีเก่าเนาะขึ้นหลังคากะ
เฮ็ดก็ซ้ำเฮ็ดนี่ซ้ำเฮ็ดเป็นคือซ้ำนี่แหละ
เป็นเป็นผู้หญิงเฮ็ด
โดย
ได้ฮอดซ้ำนี่เนาะถือว่าสุดยอดอยู่
ซ้ำนี่ก็บ่ตีนแล้วพอแล้ว
ตอกตะปูเองเนาะ
โดย
เห็นอยู่มั้งเห็นเนาะ
แน่เยอะตะปูแปดนี่
ปูแปดบ่
โดย
โอ้ยพี่น้อง
พออยู่หั่นแหละกันน้องแล้วก็บ่มีบ่อนนอนก็เฮ็ดกันอยู่นอนอยู่นำกันนี่แหละ
อื ม โดยโดยโดย
อันนี้ก็ห้ากระตอกนี่นี่ห้ากระตอกขาในขาเดียว เฮ็ดมือเล็กมือน้อยนี่ก็บ่มีแนวตอกใส่ได้แล้วบัดนี้
วันนี้ มื้อนี้น่ะบ่ได้เพิ่มเติมอีกเนาะ
แล้วมันบ่มีเด้หมดเลย
เบิดได้บ่บ่ได้มีหยังเพิ่มอีกเนาะ
โดย
หยุดก่อนบัดนี้ติจักสิไปหาม้างที่ใส่มาใส่บ่
โดย โดยมันบ่มีเด้อันนั้นก็มุ้งคอกงัวเขาหมดเด้
สังกะสีนะบ่
โดย
จะมั่งอะสังกะสีข้องัวมาใส่
<laughs> ละย้อนเอาแต่ละแผ่นทั้งแผ่นบัดมากหมดเป็นงัวบ่มีบ่อนชนเด้
มั่งเอาตอนนั้นบัดงัวก็มีบางชนอีกบัดนี้ติ
โดย
อ้าว
ญาติงัวแหละ
อันนี้บอกกันยากนะสังกะสีงัวน่ะเนาะ
โดย มันบ่มีเด้จ้ะ
โดยโดยโดย
แป้นนี่ก็พอได้นำบ่เพียงกันแป้นนี่ก็โกลกเลนะ
แป้นก็ โป่งเป่งอยู่เนาะ
โดย ถ้าแป้นซื้อมันก็ได้ปูเรียบอยู่นะมัน มันบ่เพียง
มาตรฐานปานใดเนาะ
โดย
โอเคเนาะฉันเนาะ
เฮ็ดเอง
ขอบใจเด้อ
โดย
โดยโดย อืมอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ เสียงกับบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลยพี่น้องอ่าพอดี อ่าหมู่ของบ่เสียงนี่เนาะบ่เตียงทอง Channel เฮาเนี่ยเพิ่นให้เข้ามาอัปเดต นี่บ่เสียงเข้ามาอยากมาถามแล้วความเป็นอยู่ของเราบัดนี้พี่น้อง หนึ่งมาตอนนี้ อ่าเราสิย้ายออกมาหม่องอ่าผู้ไหนพี่น้องที่บ่เสียงถามก่อนหน้าแหละ อยู่บ้านหลังเก่ามันเป็นหลังคาหัวนะก็ อ่าผ้าผ้าสองเทื่ออะไรเพิ่นว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยพี่น้อง อันตรายเราก็เลยย้ายมาอยู่นี่ ย้ายมาอยู่นี่แบบอุปกรณ์ก็ยังบ่มีเท่าที่เห็นนี่เลยพี่น้อง ผ้าไม้กระจาดอิหยังก็บ่มีแป้นปูก็อ้าปังสร้างปังแซงไว้ซี่เลยพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเองเป็นผู้หญิงนะเฮ็ดเองบ่ได้จ้างผู้ใดดอกพี่น้อง
ใหม่นี่ก็หาตัดแถวดงแถวป่า
เราก็สิได้ย้ายออกมา
ซื้อแต่เล็กตะปูนี่แหละ
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เชียงก็สิได้ลาพี่และน้องกันไปอีกและภาพ อ่ะบรรยากาศกระท่อมน้อยอันนี้เด้อพี่น้องเนาะที่เราย้ายออกมา อ่ะก่อนอื่นก็บ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่า พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาให้กำลังใจอ่าบ่เชียงโดยมาตลอดเนาะถ้าบ่มีอ่ากำลังใจหรือว่าจากพี่จากน้องบ่เชียงก็ อ่าไปบ่ฮอดมาบ่ถึงนะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องบ่เชียงสิได้ลาพี่น้องไปอีกแล้วพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขู่สู่คนเนาะ